กรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 153 มยุราที่ปลอมตัวเป็นชื่อมายันอยู่กับทารา ทาราบอกกับเธอว่าเธออยากจะให้แม่ของเธอกลับมาแต่พ่อบอกว่าแม่ของเธอจะไม่มีวันกลับมา มายันบอกทาราว่าความปรารถนาของเธอจะต้องเป็นจริง ออมกาเห็นทารากับมายันเข้ากันได้ดีก็ดีใจ ต่อมามายันจะเล่นของเล่นกับทาราแต่มานจรีปฏิเสธ นิชาปลอมตัวเป็นคุณครูมาที่บ้านของออมกาและพาเด็กๆกลุ่มหนึ่งมาเล่นกับทาราออมกากลับมาที่บ้านสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นมานจรีโทษว่าเป็นความผิดของมายันที่ปล่อยให้เด็กคนอื่นเข้ามาในบ้านออมกาไม่พอใจมายันนิชาพาเด็กๆออกไปจากบ้านทาราบอกออมกาว่าเธออยากจะเล่นกับเด็กๆคนอื่นๆออมกาบอกทาราว่าเด็กเหล่านั้นทำให้บ้านวุ่นวายมายันกอดทาราทำให้ออมกากับมานจรีรู้สึกแปลกใจมายันบอกออมกาว่าเขาทำผิดที่พลากความสุขไปจากทาราออมกาบอกมานจรีว่ามายันพูดถูกมายันพาทารามาที่ห้องและพบหนังสือเดินทางของทาราจึงแอบเก็บเอาไว้ต่อมามายันหรือมยุราเอาหนังสือเดินทางของทารามาให้อาชู อาชูบอกให้มยุราพาทาราออกไปจากบ้านของออมกาในวันพรุ่งนี้ต่อมาออมกาพาทาราออกไปเที่ยวนอกบ้านและพามายันไปด้วยเพราะทาราต้องการกรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 154 มานจรีมาที่บ้านของนิชาพ่อของนิชาโกหกมานจรีว่าพยาบาลที่ดูแลทาราเป็นลูกสาวของเขารถยนต์ของออมกาเสียระหว่างทางเขาบอกให้มายันนั่งรอในรถกับทาราและเขาจะไปซื้อน้ำมะพร้าวมาให้ทาราทารารู้สึกอยากอาเจียนมายันจึงได้พาทาราลงมาจากรถแต่ทาราหายตัวไปทำให้ออมกาไม่พอใจมายันมายันพบทาราวิ่งเล่นอยู่ข้างถนนต่อมาออมกาพาทารากลับมาที่บ้านทาราบอกออมกาว่ามันไม่ใช่ความผิดของมายันแต่เป็นเธอเองมายันจะอธิบายแต่ออมกาไล่มายันออกไปจากบ้านทำให้ทาราร้องไห้เสียใจออมกาปลอบทาราแต่ทาราบอกว่าเธอต้องการมายันต่อมามายันหรือมยุรากลับมาที่บ้านของเธอคิดว่าเธอสูญเสียทาราไปแล้วช่างกาขอให้ออมกาเรียกมยุรากลับมาเพื่อเห็นแก่ความสุขของทาราแต่มานจรีบอกว่าเธอจะอธิบายให้ทาราเข้าใจเองออมกาบอกเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะย้ายไปอยู่เมืองอื่นแต่ชังกาจะต้องอยู่ที่นี่เพื่อจัดการธุรกิจมานจรีบอกว่าทาราควรจะอยู่เฉลิมฉลองวันโฮลีก่อนชังกาโทรบอกเรื่องนี้แก่มยุราบอกเขาไม่สามารถหยุดออมกาได้ฝ่ายออมกาคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะพาทาราไปจากเมืองนี้กรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 155 วันต่อมาทาราเห็นเด็กคนอื่นๆเล่นสาสีกับครอบครัวก็รู้สึกอิจฉาออมกาบอกมานจรีว่าเขากับทาราจะขึ้นเครื่องบินตอนเย็นทาราบอกออมกาว่าเธออยากเล่นโฮลีกับมายันออมกาโกหกทาราว่ามายันยุ่งมากมายันหรือมยุราโทรหาชังกาบอกแผนการบางอย่างแก่ทาราเพื่อที่ออมกาจะได้ไม่พาทาราไปจากที่นี่ทาราร้องไห้ยืนกรานกับออมกาว่าเธออยากจะเล่นโฮลีมยุราบอกอาชูว่าทาราจะต้องทำตามแผนการของเธอไม่อย่างนั้นเธอก็จะคิดหาวิธีอื่นเพราะเธอจะไม่ยอมแพ้ออมกาโทรบอกให้มายันมาที่บ้านของเขาในวันนี้เพราะทาราอยากจะเล่นโฮลีกับเธอทำให้มายันดีใจทารามีความสุขที่ออมกายอมให้เธอเล่นโฮลีกับมายัน เมฆากับซันเจกลับมาจากดูไบทำให้ครอบครัวมยุราดีใจในขณะที่มยุราแอบออกไปจากบ้านอาชูโกหกเมฆาว่ามยุราไม่สบายและยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลต่อมาออมกาเล่นโฮลีกับทาราด้วยดอกไม้แทนผงสีทาราวิ่งไปกอดมายันทำให้ออมการู้สึกแปลกใจมายันแอบใส่กัญชาลงในเครื่องดื่มให้ทุกคนมีอาการมึนเมาและเต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนานมายันที่กำลังจะพาทาราหนีออกไปจากบ้านแต่ออมกาก็เข้าจับกุมตัวเธอเอาไว้กรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 156 ออมกาบอกมายันว่าเธอทำให้เขานึกถึงภรรยาของเขานายันผลักออมกาออกไปบอกทาราว่าพวกเธอจะออกไปผจญภัยนอกบ้านกันช่างกาเบี่ยงเบนความสนใจออมกาในขณะที่มายันพาทาราออกไปจากบ้านลูกศิษย์ของคุรุมามาที่บ้านของออมกาทำให้มันจรีกับออมกาส่างเมาออมกาวิตกกังวลที่ทาราหายตัวไปออมกาคิดว่ามายันเป็นคนที่พาทาราหนีไปอาชูมาส่งมยุรากับทาราที่ป้ายรอรถบัสมยุรารู้สึกกลัวเมื่อเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งมาเล่นสาดสีกับเธอเธอจึงได้พาทาราวิ่งหนีไปออมกาขับรถออกตามหาทารามันจรีโทรต่อว่าหมอคันนาที่นายันพาทาราหนีไปช่างกาก็โทรเตือนมยุราว่าออมกาออกไปตามหาเธอแล้วอาชูกลับมาที่บ้านโกหกเมคาว่ามยุรามีอาการดีขึ้นแล้วเมคาก็ยืนกรานที่จะไปหาเธอแต่อาชูห้ามไว้ผู้ชายกลุ่มหนึ่งสาดน้ำใส่มยุราทำให้เครื่องสำอางที่ปกปิดใบหน้าเธอหลุดออกเธอจึงใช้ผงสีทาที่หน้าทำให้ออมกาจำเธอไม่ได้จากนั้นเธอเห็นตำรวจขับรถผ่านมาจึงบอกให้ตำรวจจับกุมออมกาเพราะออมกาเมากัญชาทำให้ทารารู้สึกหวาดกลัวและหนีออกมาจากบ้านออมกาบอกตำรวจว่านายันลักพาตัวลูกสาวเข้าไป กรงรักกับดักหัวใจตอนที่157เมฆาแอบค้นโทรศัพท์ของอาจูสงสัยเกี่ยวกับมยุรา มยุราโกหกตำรวจว่าออมกาบังคับให้เธอไปที่บ้านของเขาลูกน้องมาบอกออมกาว่าทาราหมดสติไปนายันหรือมยุราจะไปหาทาราแต่ออมกาห้ามไว้ต่อมาออมกาบอกมานจรีว่าเขาจะพาทาราออกเดินทางภายใน1 ชั่วโมงมยุรากลับมาที่บ้านเธอในขณะที่เมคากับซันเจไปประชุมมยุราบอกทุกคนว่าออมกาชนะเธอเหมือนเคยหมอบอกให้ออมกาตามนายันมาดูแลทาราเพราะทาราต้องการ มยุราตกใจเมื่อได้รู้ว่าออมกาจะพาทาราไปจากเมืองนี้และคิดที่จะไปขอร้องเขามานจรีบอกให้ออมกาพาทาราไปทำพิธีบูชากับคุรุมาแต่ออมกาปฏิเสธวันต่อมาออมกาบอกมานจรีว่าเขาจะไปพานายันมาหาทาราช่างกาโทรบอกมยุราว่าออมกากำลังไปที่บ้านของนิชาเพื่อตามหาเธอมยุรากำลังไปที่บ้านของนิชาแต่เมคามาหามยุราด้วยความดีใจมยุราบอกเมคาว่าเธอจะกลับมาคุยด้วยในภายหลังเมคาคิดว่าครอบครัวเธอกำลังปิดบังเรื่องบางอย่างอยู่ต่อมาออมกามาที่บ้านนิชาและบอกให้นายันไปกับเขาเพราะทาราไม่สบายนายันหรือมยุราบอกว่าเธอมีเงื่อนไขหวังว่าเขาจะจ้างเธออีกครั้งกรงรักกับดักหัวใจตอนที่158ต่อมาออมกาพานายันมาที่บ้านทำให้ทาราดีใจความจริงเปิดเผยว่านายันยื่นเงื่อนไขขอให้ออมกากับครอบครัวอย่ายุ่งกับเธอเวลาที่เธอดูแลทาราออมกาบอกทาราว่าพวกเขาจะไปเที่ยวสวนสาธารณะในวันพรุ่งนี้มานจรีบอกออมกาว่าเธอไม่ไว้ใจนายันออมกาบอกพวกเขาจะไปจากที่นี่หลังจาก1 สัปดาห์เมื่อทาราหายดีแล้ววันต่อมานายันขอบคุณออมกาที่เขายอมทำเพื่อทาราออมกาพาทารามาที่ห้องโถงซึ่งเขาจัดทำให้เหมือนสวนสาธารณะและบอกนายันว่าหมอสั่งห้ามทาราออกไปนอกบ้านนายันเห็นทารามีความสุขก็ดีใจเมคามาที่โรงพยาบาลและได้รู้ว่ามยุราไม่ได้มารักษาที่นี่มานจรีมาที่โรงพยาบาลและเห็นเมคาจากนั้นเธอกลับมาบอกออมกาว่ามยุราไม่อยู่บ้านและเมคากำลังตามหามยุราอยู่ออมกาบอกมานจรีว่าเขารู้มาว่ามยุราป่วยด้านจิตใจ อาชูโกหกเมคาว่ามยุรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเฉพาะทางออมกาแสดงรูปถ่ายของมยุราให้ทาราดูถามว่ามยุราเป็นคนช่วยเธอเอาไว้หรือไม่ทาราปฏิเสธและจำได้ว่าชังกาได้เคยสั่งห้ามไว้ไม่ให้เธอบอกออมกาฝ่ายออมกาคิดว่าเขาจะต้องสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้หญิงที่ช่วยทาราเอาไว้กรงรักกับดักหัวใจตอนที่159ชังกาบอกมยุราว่าพวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ออมกาจะรู้ความจริงลูกน้องของออมกามาที่บ้านมยุราและจับตัวอาชูไปแต่มยุรากลับมาที่บ้านทันเวลาแกล้งทำเป็นคุยกับตุ๊กตาลูกน้องของออมกาพามยุรามาหาออมกาที่โกดังมยุราต่อว่าออมกาที่เขาพลากทาราไปจากเธอออมกาขู่มยุราว่าเขาจะทรมานครอบครัวของเธอมยุราแกล้งโวยวายเหมือนว่าจิตใจเธอไม่ปกติจากนั้นเธอแกล้งเป็นลมหมดสติไปออมกาสั่งให้ลูกน้องพามยุราไปส่งบ้านต่อมามยุราปลอมตัวและกำลังไปที่บ้านของนิชาเมคาเห็นมยุราก็รู้สึกสงสัยมยุราโกหกเขาว่าเธอคือนิชาต่อมาออมกามาที่บ้านของนิชานายันก็โกหกออมกาว่าเธอไม่ค่อยสบายและไม่สามารถไปหาทาราได้เมคามาที่บ้านของนิชาบอกมยุราว่าเธอรู้ความจริงหมดแล้วจากนั้นเธอขู่ให้มยุราช่วยทำให้ออมกาเซ็นเอกสารเกี่ยวกับการโอนเงินให้ซันเจไม่อย่างนั้นเธอจะบอกความจริงแก่ออมกาออมกาเห็นทาราวาดรูปมยุรากับอาชูก็ตกใจทาราบอกออมกาว่าเธอพบพวกเขาเมื่อวันโฮลีมานจรีบอกออมกาว่าพยาบาลคนนั้นอาจจะทำให้อาชูได้พบกับทารา กรงรักกับดักหัวใจตอนที่160มยุราตกใจไม่ได้รู้จากหมอคันนาว่าออมกาจะพาทาราไปจากเมืองนี้ในอีกไม่กี่วันจากนั้นเธอมาที่บ้านของออมกาและได้รับข้อความข่มขู่จากเมคาว่าวันนี้เธอจะต้องได้ลายเซ็นของออมกาออมกาสั่งให้ลูกน้องไปสอบถามครอบครัวของมยุรามยุราโทรเตือนอาชูแต่ติดต่อไม่ได้เธอจึงโกหกออมกากับมารจรีว่าเธอจะไปเอายามาให้ทาราต่อมาออมกาขับรถตามนายันไปคิดว่าเขาจะต้องจับเธอให้ได้คาหนังคาเขานายันหรือมยุรารู้ว่าออมกาตามเธอมาจึงมาที่ร้านขายยาต่อมาเมคามอบเอกสารให้มยุราเอาไปให้ออมกาเซ็น มยุราฉีกเอกสารทิ้งและท้าให้เมคาบอกความจริงแก่ออมกาคืนนั้นออมกานอนอยู่กับทาราในห้องมยุราคิดว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของออมกากับทารามานจรีเห็นนายันอยู่หน้าห้องของออมกาก็สงสัยนายันโกหกออมกาว่าเธอฝันร้ายจึงมาหาทาราวันต่อมามยุราหรือนายันจะไปพบหมอคันนาชังกาก็โกหกออมกาว่าคนงานในโรงงานประสบอุบัติเหตุออมการีบออกไปจากบ้านมยุรามาที่โรงพยาบาลและได้รู้จักกับผู้ช่วยของหมอคันนาซึ่งจะช่วยในการแผนการของเธอออมกาได้รู้ว่าไม่มีคนงานประสบอุบัติเหตุจึงกลับบ้านกรงรักกับดักหัวใจตอนที่161ต่อมาออมกาพาทาราไปที่โรงพยาบาลพร้อมกับนายันนายันหาข้ออ้างและออกมาที่หน้าโรงพยาบาลออมกาพาทารามาพบหมอคันนาหมอบอกให้ออมกาออกไปจากห้องออมกาสั่งให้ลูกน้องเฝ้าหน้าประตูเอาไว้นายันโทรบอกแผนการแก่ทาราผู้ช่วยหมอให้ทาราซ่อนตัวอยู่ในรถเข็นและพาทาราออกไปจากห้องโดยที่ลูกน้องของออมกาไม่ได้สังเกตเห็นออมกาพบตุ๊กตาของทาราตกอยู่ที่พื้นก็สงสัยแต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกออมกาว่ามันเป็นตุ๊กตาของเธอออมกากลับมาหาหมอกันนาหมอโกหกว่าทาราไปเข้าห้องน้ำออมกาไม่พอใจและไปตามหาทาราหมอโทรบอกให้มยุรารีบพาทาราหนีไปแต่มยุราบอกว่าเธอยังไม่พบทาราเลยจากนั้นมยุรากลับเข้ามาในโรงพยาบาลและได้รู้ว่าทาราหายตัวไปออมกากับมานจรีพาตำรวจมาที่โรงพยาบาลและขู่หมอคันนามยุราตกใจไม่ได้ยินตำรวจบอกออมกาว่ามีคนลักพาตัวทาราไปออมกาโทรหานายันนายันก็โกหกออมกาว่าเธออยู่ที่บ้านของเขาแล้วต่อมาออมกากลับมาที่บ้านและได้รับโทรศัพท์จากคนร้ายบอกให้เขานำเงินมาแลกกับทารานายันหรือมยุราคิดว่าคนที่ลักพาตัวทาราไปอาจจะเป็นเมคากรงรักกับดักหัวใจตอนที่162ต่อมามยุรากลับมาที่บ้านของเธอบอกทุกคนว่าเมคาลักพาตัวทาราไปเพราะต้องการเงินเมคาปฏิเสธบอกว่าเธอต้องการเงินมาใช้หนี้อีกทั้งเธอก็กำลังท้องอยู่ตำรวจแกะรอยโทรศัพท์แจ้งตำแหน่งที่อยู่ของคนร้ายให้ออมการู้ช่างกาโทรบอกมยุราว่าออมกาคิดว่าเป็นเธอที่ลักพาตัวทารา นายันกลับมาที่บ้านของออมกา ออมกาแสดงหมายจับนายัน นายันบอกตัวเธอไม่สามารถทำร้ายทาราได้เพราะเธอเป็นแม่ของทาราจากนั้นเธอล้างเครื่องสำอางออกออมกากับมานจรีตกใจเมื่อพบเป็นมยุราเพื่อนบ้านพาทารามาส่งที่บ้านของมยุราและบอกทุกคนว่ามีคนทิ้งทาราเอาไว้ข้างนอกออมกาบอกตำรวจว่ามยุราเป็นภรรยาของเขาซึ่งเขาทิ้งเธอไปเขามั่นใจว่าเธอซ่อนทาราไว้ที่บ้านของตัวเองอาชูโทรบอกมยุราว่าทาราอยู่ที่บ้านของพวกเขาต่อมาทุกคนมาที่บ้านของมยุรา มยุราคิดว่าทั้งหมดเป็นกลอุบายของออมกา ออมกาพาทาราจากไปเมคาบอกมยุราว่าเธอจะช่วยเรื่องคดีความเองมยุราได้รับคำสั่งของศาลบอกให้เธออยู่ห่างจากทาราต่อมามยุราตกใจเมื่อได้รู้ว่าเมคาร่วมมือกับออมกาในการลักพาตัวทาราและใส่ร้ายเธอ กรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 163 มยุราต่อว่าเมคาที่หักหลังเธอเพราะเห็นแก่เงินเมคาบอกเธอต้องทำแบบนี้เพราะมยุราไม่ยอมให้เงินแก่เธอมยุราถามออมกาว่าทำไมเขาถึงต้องสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยออมกาบอกเขาจะไม่ยอมให้ทาราอยู่ใกล้เธอต่อมาซันเจขอโทษมยุราแทนเมคาทาราบอกออมกาว่าเธอไม่อยากไปจากมยุราออมกาบอกมานจรีว่าเขาจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้วันต่อมาออมกาเตรียมตัวออกเดินทางแต่เขาพบว่ามยุรากับครอบครัวเธอมาประท้วงอยู่หน้าบ้านเพื่อให้เขาคืนทารามยุราให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าออมกาพลากทาราไปจากเธอนานหลายปีออมกาโกหกนักข่าวว่าแม่ของทาราตายไปแล้วทาราเห็นรูปถ่ายงานแต่งงานของออมกากับมยุราก็คิดว่ามยุราเป็นแม่ของเธอแต่ทำไมพ่อถึงต้องโกหกออมกาพาทาราขึ้นรถแต่มยุรากับครอบครัวเธอยืนขวางทางไว้ทาราบอกให้ออมกาหยุดรถไม่อย่างนั้นแม่ของเธอจะได้รับบาดเจ็บออมกาตกใจเมื่อพบว่าทารามีรูปถ่ายงานแต่งงานของเขากับมยุรามานจรีบอกเหล่าหญิงสาวซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากองค์กรเด็กว่าพวกเขาไม่สามารถให้ทาราอยู่กับมยุราได้มยุราคิดว่าเธอจะต้องใช้ไพ่ตายของเธอแล้วกรงรักกับดักหัวใจตอนที่ 164 มยุราบอกทุกคนว่ารอยแผลที่ใบหน้าของเธอเป็นฝีมือของออมกาและทาราจะปลอดภัยได้อย่างไรถ้าอยู่กับเขา เขากักขังทาราไม่ให้ออกไปไหนโกหกทาราว่าแม่ของทาราตายไปแล้วเจ้าหน้าที่ถามทาราว่าเธออยากอยู่กับใคร ทาราบอกเธออยากอยู่กับพ่อและแม่ออมกากับมยุราต่างบอกมันเป็นไปไม่ได้เจ้าหน้าที่บอกให้ออมกากับมยุราอยู่ด้วยกันเป็นเวลา14วันเพื่อพิสูจน์ว่าใครที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะได้ดูแลทาราห้ามออมกาพาทาราหนีไปเด็ดขาดคืนนั้นมยุราย้ายมาอยู่ที่บ้านของออมกาทาราถามมยุราว่าทำไมเธอถึงไม่แสดงตัวตั้งแต่แรกและเธอมีรอยแผลเป็นที่ใบหน้าได้อย่างไรมยุราโกหกว่าเธอประสบอุบัติเหตุออมกาแอบฟังอยู่ก็โล่งใจทาราถามมยุราว่าทำไมแม่กับพ่อถึงต้องทะเลาะกันมยุราบอกมันเป็นเรื่องปกติแต่เธอจะไม่ทิ้งทาราไปทาราถามพ่อว่าทำไมพ่อถึงโกหกว่าแม่ตายไปแล้วมยุราบอกทาราว่าพ่อเข้าใจผิดเล็กน้อยต่อมาออมกาบอกมานจรีว่าเขาต้องการให้มยุราออกไปจากชีวิตของเขาและทารามานจรีบอกพรุ่งนี้เธอจะแสดงให้เจ้าหน้าที่เห็นว่ามยุราไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้